สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับกับผมอีกหนึ่งคลิป สูตรนี้คิดได้จริง ผ่านมานะครับ สูตรนี้ทำได้ที่สามเจ็ดเจ็ดชุดเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกแปด ลองมาติดตามและชมสูตรนี้กันดูหน่อยนะครับ ก่อนชม สูตรนี้คิดได้จริงผ่านมาสามเจ็ดเจ็ดชุดเดียวโปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นขอบพระคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับชุดเดียวนะครับ ชุดเดียวสามเจ็ดเจ็ดนะครับ แบบไหนนะครับก็ลองชมเลยนะครับ ที่นำมาตั้งนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดเจ็ดงวดนี้เพื่อให้เห็นทางวิ่งนะครับเริ่มตั้งแต่สตาร์ทนะครับก่อนอสิ้นปี หก เจ็ดนั่นนะครับมาหกแปดก็เริ่มนะครับจากงวดนี้มาเลยนะครับก็ถูกแบบนี้นะครับตัวนี้เราใช้ล่างล่างนะครับเลขท้ายนะครับก็เลขท้ายงวดนั้นออกที่สามแปด ออกหกหนึ่งออกสองหนึ่งนะครับแล้วก็มาออกห้าหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับวางหนึ่งไว้ตลอดนะครับจนมาย้อนห้าหนึ่งแล้วงวดนี้ห้าศูนย์นะครับเราบวกย้อนกันก่อนนะครับบวกย้อนกันแบบนี้นะครับแล้วเราจะได้เลขวิ่ง นะครับตอนนี้นะครับมันค้างอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไปมันจะเป็นตัวที่ห้านะครับเราจึงทำไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อจะได้เป็นทางวิ่งอลองประกบดูนะครับสูตรนี้มันหัวท้ายนะครับนี่คือหลักร้อยที่เราใช้ทุกคลิปนะครับคุณครับหลักร้อยนะครับทุกคลิปนะครับเนี่ยหลักร้อยสองนะครับงวดนั้นนะครับตัวนี้มันออกที่อะไรครับ สองสองหนึ่งนะครับแล้วก็มาออกที่ แปดสี่สามนะครับเราได้ตัวไหนนะครับตัวล่างนี่เราได้เลยนะครับเนี่ยหลักร้อยมาบวกกันสี่ ห้า หก เจ็ดนี่นะครับสี่กับเจ็ดผลปรากฏนะครับสามเจ็ดเขายังไม่ออกงวดนั้นนะครับแล้วก็เพิ่งมาออกงวดที่เพิ่งผ่านไปนี่เองนะครับคุณครับนี่เขาวางไว้อย่างนี้นะครับเลขเราต้องตามให้ทันนะครับ ตัวนี้ก็ออกไปอย่างนี้นะครับเราได้สองตัวนะครับ เราได้สองตัวเดี๋ยวจะมีอีกสูตรหนึ่งมาบังคับนะครับมันออกไปที่ อะไรครับตัวนี้ แปด สี่ สามนะครับเราก็ถูกสี่ สามตรงนะครับเราจับสาม สี่หรือสี่ สามนะครับกับสาม เจ็ดก็ถูกไปในแปด สี่ สามนะครับเดี๋ยวเลื่อนมาสักนิดนะครับจะได้เห็นเต็มจอหน่อยนะครับ แล้วงวดถัดมานะครับเราร้อยกันได้อะไรนะครับนี่เลขท้ายนะครับแล้วบวกย้อนก่อนนะครับ ได้เจ็ด เจ็ดกับแปดนะครับแล้วเราขีดไว้เลยนะครับขีดไว้ ห้า หก เจ็ดนะครับเนี่ยแปดวิ่งอ่านะครับแปด แปดนะครับและตัวล่างเราได้อะไรครับ หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยครับเก้าไม่มานะครับมาหกนะครับออกไปในตัวบนนะครับคือออกอะไรครับ แปดตัวเกิดเดิมนะครับแปดหลักร้อยนะครับแปดหก สามนะครับเนี่ยเราได้สองตัวนะครับคือหัวท้ายนะครับระหว่างหัวท้ายสี่กับเจ็ด หกกับเก้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วที่แปดอยู่ด้วยด้วยกันตรงนี้เราก็ไม่เอานะครับเราเอาตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้เราเป็นเลขวิ่งนะครับงวดนี้มันยังวิ่งค้างอยู่ตัวบนนะครับอ่าเลยมาเลยนะครับตัวนี้นะครับ บางครั้งอาจารย์ก็พูดผิดไปบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับบอกว่าเลขมันออกนะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับเราก็เขียนเจ็ด สองตัวไปนะครับบางครั้งมันก็เพอเจอเพราะเขาออกเจ็ดจนเรางงนะครับเจ็ด เจ็ดตองเจ็ดแล้วก็ยังมาลงได้เก้านะครับแล้วก็ยังมาเจ็ดอีกนะครับแล้วก็เจ็ดศูนย์แล้วก็มาสามเจ็ดเจ็ดอีกนะครับก็เลยงุนงงไปตามระเบียบนะครับ อ่าแล้วมาดูงวดถัดมานะครับ ที่มันออกอะไรครับสองศูนย์เก้าเราได้ตัวไหนนะครับ เลขนะครับมันยังยืนอยู่ในตัวที่สามนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้ก็ยังยืนอยู่ในตัวที่สี่ สาม สี่นะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับศูนย์วิ่งนะครับศูนย์วิ่งศูนย์จะลงมาหาตัวนี้อะไรครับ เราได้ที่ หก เจ็ด แปด เก้านี่แล้วก็จับนะครับอ่าศูนย์หกกับศูนย์เก้านะครับผลปรากฏมันก็ออกไปที่ สอง ศูนย์ เก้า ออกแบบนี้นะครับเดี๋ยววงสักหน่อยนะครับมันจะได้เห็น เป็นตัวเลขนะครับ หัวท้ายแค่นั้นเองนะครับเนี่ยตอนนี้หกไม่มางวดนี้หกมาหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับก็ลองลองเอานั่นหน่อยนะครับเพราะเป็นสองชุดแค่นั้นเองนะครับคุณครับเพราะหกเราก็วิ่งหลายสูตรอยู่แล้วนะครับที่ท่านเห็นนะครับที่ทำไปแล้วนะครับ อ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับมันจะไหลนะครับจากตัวที่สี่มาเป็นตัวที่ห้านะครับก็งวดนี้ก็ดักทั้งตัวที่สี่กับตัวที่ห้าแล้วครับ หก กับเจ็ดนะครับอ่าเราขีดเลยนะครับเราได้อะไรครับ สาม สี่ ห้า เนี่ยหกเขายังไม่มานะครับเนี่ยมันไหลมาเป็นเจ็ดนะครับตอนนี้เขายืนที่เจ็ดแล้วนะครับตัวล่างเราได้อะไรครับตัวนี้ สี่ ห้า หก เจ็ดเห็นไหมครับเนี่ยมันได้เจ็ด สองตัวนะครับคือมันเบิ้ลนะครับมันออกไปที่ เจ็ด เจ็ด เก้าอย่างนี้เลยนะครับคุณครับเนี่ยมันเบิ้ลนะครับก็คือเราก็คิดว่ามาตัวเดียวเจ็ดตัวเดียวอะไรไม่พลาดจากที่ไหนได้นะครับเอาเจ็ด สองตัวเลยนะครับเจ็ด สองตัวอย่างนี้นะครับมันออกแบบนี้ อ่านะครับแล้วก็มาดูงวดถัดมาอีกนะครับ สอง สามนี่เลขท้ายนะครับเลขท้ายสองตัวล่างนะครับคุณครับเราบวกกันอย่างนี้นะครับได้ห้านะครับ แปดอ่า แปดนะครับกับเจ็ด เราได้อะไรครับห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่านี่นะครับเราได้เก้า เก้าวิ่งเก้าวิ่งตัวบนนะครับ เก้า ห้าแปดสามสี่ห้าหกเจ็ด อ้าวตัวนี้มันห้าเนี่ยขออภัยนะครับคุณครับตัวนี้ห้านะครับเนี่ยมันมันพลาดนะครับตัวนี้ห้านะครับเจ็ดอ่าเดี๋ยวเราเอ่อไม่ต้องลบนะครับเอาอย่างนี้เลยนะครับห้านะครับห้าตัวนี้เราค่าตัวนี้ออกนะครับค่าพวกนี้ออกนะครับนี่นะครับบางครั้งเห็นไหมครับเนี่ยบวกกันอย่างเงี้ยพลาดทีเดียวเลยนะมองแวบเดียวฮะมันได้อะไรครับสาม สี่ ห้าหกเจ็ดครับมันวิ่งเจ็ดอีกนะครับมันวิ่งเจ็ดอีกนะครับเจ็ดตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนี่เลขท้ายนะครับห้าหนึ่งเราเพิ่มเป็นหกนะครับมันก็ได้หกกับเจ็ดมันก็สามตัวเก่านี่ก็เจ็ดตัวเดิมนะครับตัวนี้ได้แปดตัวนี้ได้ห้านะครับมันก็เป็นสิบสามแล้วก็ใส่สามแล้วก็เดินมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับมันก็ออกที่เจ็ดแล้วมาดูตัวล่างเราได้อะไรนะครับ ตัวนี้มันได้ตัวเก่าเหมือนกันเลยนะครับสี่ ห้า หก เจ็ดเห็นไหมครับเนี่ยมันได้เจ็ด เจ็ดนะครับแต่ทีนี้เขาออกเจ็ดตัวเดียวมันออกที่ อะไรครับ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์แบบนี้นะครับเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเราล็อกจนเราเบอร์เลยนะครับเลขนะครับ เบอร์เลยนะครับ ตัวนี้มันเลอะไปหน่อยนะครับ อ่ามันออกที่เอาเจ็ดตัวเดียวนะครับอีกสูตรหนึ่งเราได้อะไรนะครับเดี๋ยวเราจะทำประกบนะครับมันได้ครบสามตัวเขานะครับอันนี้แค่สองสูตรนะครับงวดนี้สองสูตรมันได้สามตัวงวดนี้มันได้สามตัวไงครับที่ผ่านไปนะครับมันได้จริงหรือไม่นะครับ จากสูตรตัวที่เราจะทำนี่นะครับหลังจากที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วนะครับมันได้สามเจ็ดเจ็ดจริงหรือไม่นะครับในแค่สองสูตรแค่นี้เองนะครับ ก็ลองมาตามนะครับตามโลโก้ของเรา ตรงปกนะครับเขาเรียกว่าตรงปกกันนะครับที่เขาใช้กันนะครับคำเดี๋ยวนี้ หก กับเจ็ดใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับดูสิครับเนี่ยมันวางไว้เหมือนเดิมหมดเลยนะครับก็คือสามอีก สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นตองเจ็ดนะครับและตัวนี้เราได้อะไรครับเขาวางไว้อย่างนี้นะครับสี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ดเนี่ยมันครบสามตัวใช่ไหมครับครบสามตัวแบบไหนนะครับคุณครับหลังจากที่เขาทิ้งทิ้งทิ้งนะครับอีกสูตรหนึ่งเราได้สามกับแปดนะครับสามกับแปดมาเสียบนี่ใครจะคาดคิดแล้วครับว่าเจ็ดมันจะมาสองตัวอาจารย์ก็พูดแล้วพูดอีกนะครับว่าห้า ห้า เจ็ด เจ็ดนะครับในสูตรตัวนั้นนะครับนี่นะครับมันก็ออกไปเลยนะครับถูกตรงๆด้วยนะครับ สามหลักร้อยเจ็ดหลักสิบนะครับแล้วก็เจ็ดหลักหน่วยนะครับ สาม เจ็ด เจ็ด อ่าอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับคือตรงปกแน่นอนนะครับเราทำได้แบบนี้นะครับเราก็เขียนโลโก้อะไรออกมาแบบนี้เลยนะครับคุณครับ อ่างวดนี้นะครับ ที่เราจะลุ้นกันหนึ่งมีนาคมหกแปดนี่นะครับ ได้อะไรครับ ห้า บวกห้าใช่ไหมครับเนี่ย นี่นะครับถ้าหากว่าศูนย์ตัวนี้เข้ามานะครับเราก็จับตาเลยนะครับถ้าเขายังไม่ทิ้งกลุ่มนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เกิดห้าเขาไม่มานะครับเอาขึ้นมาตัวเดียวศูนย์นะครับก็เราได้แล้วนะครับศูนย์ สี่แล้วมาดูตัวล่างของเราเราได้อะไรนะครับคุณครับดูเลย หกเอาขีดก่อนนะครับสามบวกกันหก เจ็ด แปด เก้า อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับถ้าเราเอาแบบนี้นะครับสาม เจ็ด เจ็ดใช่ไหมครับตัวนี้เราต้องเอาอะไรครับศูนย์ สี่ เก้าเอาเอาแบบสูตรที่เขาออกนะครับเราก็ไม่รู้นะครับถ้าลองไปปิดเอานะบิดเอานะครับ มันทำไปตามสูตรนะครับคุณครับเราไม่ทราบว่าเลขนะครับมันจะเดินอีกหรือไม่หรือเดินต่อหรือไม่แต่สูตรที่นำมาใช้นี่มันไม่สะดุดจริงๆนะครับทุกสูตรทุกแนวนะครับ ลงไปทุกวันนะครับก็ตามให้ทันแล้วครับไม่ออกสูตรหนึ่งก็ต้องไปออกอีกสูตรหนึ่งแน่นอนนะครับ ก็ไม่ทราบว่านะครับขอให้มาครบแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ยสามเจ็ดเจ็ดงวดนี้เกิดศูนย์ สี่ เก้า อ่าเราอาจจะมีโชคกันในคลิปนี้ก็ได้นะครับคุณครับ อาจจะมีโชคในคลิปนี้ก็ได้นะครับก็หวังว่านะครับเลขทุกเลขชุดทุกชุดแนวทุกแนวนะครับที่กระผมได้พยายามคิด ขึ้นมาให้คุณได้ชมนี่นะครับอันนี้จริงมันอยู่ในด้วยกันเราไม่เอานะครับแล้วเอาแต่หัวท้ายนะครับเช่นตัวนี้แม้สามสี่เราอาจจะหาแปดไม่เจอแปดมันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะครับเราก็ไม่เอาใช่ไหมครับเราเอาแค่ตัวเป็นจุดยืนนะครับคือเป็นจุดยืนมันก็ถูกแบบนี้แล้วก็ออกแบบนี้ด้วยนะครับก็เห็นเห็นเลยนะครับ งวดนี้นะครับถ้าหากว่าสี่เข้ามากับศูนย์จริงอันนี้จริงนะครับมันมันมันไม่มาด้วยกันแต่ทีนี้สามกับเจ็ดมันมาด้วยกันแล้วนะครับเกิดงวดนี้นะครับยังแบบนี้อยู่นะครับเขาถือว่าเป็นเลขเบิ้ลนะครับนี่ถือเป็นเลขเบิ้ลนะครับอ่าตัวนี้คู่ตัวนี้อ่าคู่แต่ตัวนี้เป็นเลขคี่ก็จริงอยู่แต่มันคือเก้ามากับสี่ยังไงครับมันเป็นเลขเบิ้ลนะครับคือเบิ้ลตัวแทนตัวเกิดนะครับเลขมันได้แบบนี้นะครับทำได้แบบนี้ตามสูตรตัวนี้ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับกระผมก็นะครับนำสูตรวิ่งและก็ชุดเดียวนะครับ ตรงปกนะครับคือสูตรนี้คิดได้จริงผ่านมาสามเจ็ดเจ็ดชุดเดียว งวดหนึ่งมีนาคมหกแปดชมเลยนะครับก็คือสูตรนี้นะครับก็ขอให้คุณคุณท่านทุกท่านโชคดีนะครับ ก็ เพื่อความนะครับแน่นอนของสูตรแต่ละสูตรนะครับเราพยายามทำคือจะเอาหลายสูตรมาอีกมันก็เหมือนกันนะครับเราเอาแค่ให้มันเห็นจะๆอย่างนี้ก่อนดีกว่านะครับไม่ต้องไปเอาบังคับหลายสูตรเลยนะครับอย่างน้อยก็เห็นเห็นนะครับอย่างนี้เจ็ดเจ็ดเห็นไหมครับเขาไม่ได้ออกนะครับเขาออก เจ็ดเก้าคือเจ็ดสองตัวแต่ไปอยู่หลักร้อยหลักสิบซะตัวนี้ยังถูกนะครับเนี่ยเราถูกอ่ามันออกที่ศูนย์เก้านะครับก็ถูกตรงนะครับตัวนี้ก็ไม่ตรงแต่ตัวนี้ก็ตรงนะครับสี่สามสามสี่เลยนะครับงวดนี้ก็ขอให้เขาเป็นแบบนี้ด้วยนะครับเพราะเลขกำลังเข้าสดๆนะครับสามเจ็ดเจ็ด ศูนย์สี่เก้า สวัสดีขอบคุณครับที่กดไลค์กดติดตามให้กับผมเสมอ